แจ้งจับสองนายพลตำรวจและพวกหิ้วเงินหกล้านอุดปากชูวิทย์หยุดแฉเว็บพนันสารวัตรซัวพร้อมเอาผิดเสี่ยอ่างฟอกเงิน
แต่คนแรกเนี่ยแน่นอนครับนะ หนีไม่ออกคือ รองเลขาธิการปปงนะครับเอกรักษ์ลิ้มสังกาศนะครับพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศนะครับเนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่ นำเงินจากสารวัตรซัวนะครับไปให้คุณชูวิทย์นะครับนะ จำนวนหกล้านบาทนะครับตามที่คุณชูวิทย์ยืนยันนะครับนะ ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเรายืนยันได้ว่า เอกรักษ์ลิ้มสังกาศเนี่ยไปหาคุณชูวิทย์หลายครั้งนะครับพร้อมกับนะพลตำรวจโท พลตำรวจโทเปี๊ยกแล้วกันเอาง่ายๆนะครับนะ
อัจฉริยะร้องกองปราบเอาผิดพันตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองเลขาธิการปปงและพลตำรวจโทเปี๊ยกพร้อมพวกปมหิ้วถุงเงินหกล้านอุดปากชูวิทย์หยุดแฉเว็บพนันเครือข่ายสารวัตรซัวพร้อมให้เอาผิดเสี่ยอ่างข้อหาฟอกเงินเผยพบเส้นทางเงินเข้าบัญชีภรรยาของรองเลขาปปงด้วยแฉเพิ่มพลตำรวจเอกชอช้างเคยพาแทนไทยไปพบชูวิทย์เพื่อเคลียร์เรื่องเว็บพนันวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีปราโมทย์สุขศรีไพศาลสารวัตรสอบสวนกองกำกับการหนึ่งบกป.เพื่อแจ้งความดำเนินคดีพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองเลขาธิการปปงพลตำรวจโทเปียกนามสมมุติและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีนำเงินจากพันตำรวจโทวัศวัฒน์มุขรสกุลหรือสารวัตรซัวอดีตสารวัตรฝ่ายโยธาธิการสองกองโยธาธิการสังกัดกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงพัวพันพนันออนไลน์ไปมอบให้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จำนวนหกล้านบาทในฐานความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นายอัจฉริยะกล่าวว่าวันนี้ได้มาแจ้งความกับพลตำรวจตรีเอกรักษ์พร้อมกับพลตำรวจโทเปียกและพวกรวมสี่คนที่เกี่ยวข้องกับการนำเงินจำนวนหกล้านบาทจากสารวัตรซัวไปมอบให้นายชูวิทย์ให้ทางกองปราบปรามซึ่งเป็นเจ้าของสำนวนคดีเอาผิดสารวัตรซัวให้อายัดจำนวนหกล้านบาทมาตรวจสอบและเอาผิดกับนายชูวิทย์ในความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินนอกจากนี้จากการตรวจสอบยังพบเส้นทางการเงินจากเว็บพนันถูกโอนเข้าบัญชีของภรรยาของพลตำรวจตรีเอกรักษ์หลายล้านบาทอีกด้วยนายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าอยากฝากไปถึงตำรวจยศนายพลทั้งสองท่านนี้รู้จักบุคคลที่อยู่ในรูปภาพที่ตนนำมาแสดงโชว์ด้วยหรือไม่ซึ่งคนในรูปก็คือนายการหน้าเสือที่คอยเคลียร์เรื่องให้กับนายแทนไทยอีกทั้งยังมีข้อมูลว่าเป็นบุคคลที่เข้าไปหานายชูวิทย์อยู่บ่อยครั้ง ส่วนกรณีที่นายชูวิทย์ระบุว่าได้รับเงินจำนวน หก ล้านบาทมาในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ตามที่ชี้แจงกับสื่อมวลชน ตนไม่เชื่อว่าเป็นวันดังกล่าว เพราะในวันที่ ห้าถึงเก้า กุมภาพันธ์ นายชูวิทย์ได้ไลฟ์สดโจมตีสถานอาบอบนวดของนายเปาหลานบุญธรรมและสารวัตรสัว จนถูกให้ออกจากราชการ จึงตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะรับเงินหลังจากนั้น นายอัจฉริยะกล่าวอีกว่า นอกจากนี้ตนยังทราบว่ายังมีพลตำรวจเอกชอช้างอีกราย ที่เป็นคนพานายแทนไทยไปหานายชูวิทย์ และมีตำรวจชื่อเด่น สังกัดอยู่ในกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ห้า คอยรับเคลียร์เว็บพนันทางภาคเหนือ นอกจากนี้ในช่วงบ่ายของวันนี้ ตนจะเดินทางไปสน.ทองหล่อ เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ ขอให้พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อ สืบสวนสอบสวนและดำเนินคดีอาญา กับบุคคลตามภาพใน เฟซบุ๊ก ที่โพสต์โดยนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ และชายอีกหนึ่งคน พร้อมถุงเงินสองถุงในข้อหาเดียวกัน เพื่อจะได้มีการตรวจสอบให้แน่ชัด ว่าเงินดังกล่าวถูกนำเงินมาจ่ายให้ใคร ใช่ที่โรงแรมเดวิดหรือไม่รวมถึงจะไปแขวนป้ายที่หน้าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เพื่อให้คนในสำนักงานออกมาต่อสู้ หลังมีบุคคลเข้าไปทำให้องค์กรเสื่อมเสีย